วันนี้วันดีแม่ทองคำกำลังจะคลอดแล้ว เดือนสามออกใหม่สามคำ เดี๋ยวไปแบ่งแล้ว มันจะมีผ้ามาเช็ดมันไหมนี่ อืด แม่ทองคำเบ่งเลยลูก นั่นกำลังเบ่งนี่ เร็วเร็ว อืด อืด พอแล้วพอแล้วลูก พอแล้วพอแล้ว
เบ่งออก เบ่งมันออกง่าย
เก่ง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 ลูกเก่ง
นอนลงไป
เก่งเก่งเก่งอืด นะลูกขยับตัวแล้วนะ อืด ออกมาขอให้เป็นตัวเมียนะลูกนะ โอ้แม่ทองคำ เดือนสามออกใหม่สามค่ำ
อีกอีกแล้ว
วันทำขวัญวัวควายพอดีเลย
อีกอีก
อืด
ออกง่ายอยู่
โอ้ อืดอืด สีน้ำตาลเข้มนะนี่ ได้ สีเดียวกันกับอายมันนะมั้งนี่ อย่าให้มันเบ่งอีกสักก่อนจังซอยมัน ท่านเบ่งแล้วจังซอยมันดึง
คือด้วยปาก อ่านบ่ได้เลยได้
อ่านขยับตัวแล้ว อืดไปจับ จับช่วยเลยทีนี้มันเบ่งแล้ว อืด อ่าพอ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 อย่าเพิ่งให้มันเบ่งอีกก่อน ภายนะนิดบ่
อืม
ลงมายัง พ้นแล้วบัดนี้ ดูสิตัวผู้หญิงหรือผู้ชาย หญิงหรือชาย หื หญิงหรือชาย
แกะก่อน ดังแล้วมัน
งอแง
ลูกกันไม่อีหนึ่งเนื้อลูกไง ลูกแล้วแม่ ถึงบ่ ใช่ ก็คือ
อ่าลุกแล้ว เอาเสื้อออกมาให้แม่มันเลีย ถอดแล้ว น้องทองพูน กำลังจะเดินละ โซเซ หากินนม เพิ่งคลอด ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง หากินนมแล้ว